สวัสดีครับมาดูช่วงตอน เย็นเย็นกันนะครับ มาดูว่าราคา บิตคอยจะไปแตะ 20,000 ได้ไหม ตอนนี้บิตคอยทำราคามาที่ 19,300 กว่าๆนะครับ มันจะทะลุไฮ ทะลุแนวต้านตรงนี้ได้ไหมทะลุแนวต้านที่19,000นะครับ แต่ถ้าดูจากคาดการณ์นะคิดว่า น่าจะไปที่ 20,000 ได้อยู่นะ น่าจะไปที่ 20,000 ได้อยู่ ก็ 20,000 ก็ ประมาณนี้ มันนี่ครับ ประมาณ 20,000 แล้วก็ไปดู time frame ที่ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง เจอเส้นเจอแนวต้านจะทะลุแนวต้าน 4 ชั่วโมงได้หรือไม่ อันนี้ต้องเราติดตามนะครับ ไปดูแนวต้านที่ 8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง ที่ 8 ชั่วโมงนี่มีแท่งเขียวๆขึ้นมานะครับ ซึ่งแท่งเขียวเนี่ย มันจะไปชนแนว ที่ 20,000 ได้ไหม แต่คิดว่าน่าจะมันจะต้องไป คิดว่าน่าจะแตะที่ 20,000 ก่อน ตามการคาดเดานะครับ แตะที่ 20,000 ก่อน แต่ว่าในลักษณะแบบนี้ลงมาแบบเนี้ย ตามความคิดผมนะครับ คือมันขึ้นไปได้นิด ขึ้น 20,000 มันก็น่าจะลงมาต่อนะครับ ลงมา ตามการคาดเดานะครับ มันก็อยู่ราคาอยู่ประมาณนี้ ต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง มัน 18,000 ถึง 20,000 20,000 20,000 นิดๆประมาณนี้ครับ ยังไม่ขึ้นทีเดียวนะครับ ต้องอยู่มันต้องพวกเจ้าพวกอะไรมันต้องเก็บสะสมไปก่อน เก็บไม่แน่ครับพวกที่เล่นสั้นนะครับ เล่นสั้นก็เก็บสะสมช่วงนี้ไปก่อน พอได้ราคาหนึ่งมันก็ พาดีดตัวกลับขึ้นไปครับ เกิน 20,000 นี่ราคาของบิตคอยน์นะครับ จะต้าน 20,000 ได้ไหมจะทะลุ 20,000 ได้ไหม หรือว่าถ้าไม่ทะลุก็ น่าจะตกมาราว 17,000 ครับ 17,000อีกทีถ้า 17,000ต้านไม่อยู่ก็โน่นเลย 13,000เลย ทีนี้ก็ยาวเลยกว่าจะขึ้นมา 20,000นี่มันนานมากเลยนะ ใช้เวลา นี่ก็ไปดูราคาของตัวอื่นบ้างนะครับ ของ ลูน่า นี่คือราคาของลูน่านะครับที่ time frame ที่1ชั่วโมง 1ชั่วโมงก็ขึ้นลงตอนนี้ก็ตามบิตคอยน์เลยครับลูน่าซีแต่ว่า จะเจอแนวต้านที่ยังไม่ลงมาที่500นะครับ ยัง จะทะลุได้ไหมทะลุแนวต้านที่4ชั่วโมงได้ไหมอันนี้ time frame ที่1ชั่วโมงมันผ่านมาแล้วนะครับจะดู4ชั่วโมง4ชั่วโมงอ้าว ไป ในแบบนี้4ชั่วโมงจะต้านได้ไหมเส้นสีเขียวเส้นกลางครับ ตามหลักแล้วก็คือขึ้นไปแตะแล้วก็ลงมาต่อลงถ้า ผ่าน4ชั่วโมงไม่ได้ก็ลงมาต่อลงมานิดนึงเรามาย่อก่อนแล้วก็ จะขึ้นจะขึ้นจะลงก็ลงแต่ดูแนวโน้มตรงนี้คือมันยังจะลงนะครับ ถ้าไปแตะแค่4ชั่วโมงเหมือน กรุ๊ปเนี่ยครับ เดี๋ยวมันก็ต้องลงมาใหม่ของ นี่กรุ๊ปเนี่ยครับ เส้นเนี่ย เปิดมันไม่ผ่านเส้นเนี้ย มันก็ต้องลงมา รับที่500แน่ คิดว่า จากการคาดเดานะครับ ไอ้ที่อยากจะช้อนก็ช้อนได้นะครับราคานี้ความจริง มันก็ถือยาวนะครับ ถือยาวเป็น 5-6 เดือนหรือว่าเป็นปี นู่นแหละครับ คนสายโฮถือยาวนี่ต้องอดทนรอนะครับ แต่เราไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ อย่าลงทุนมาก ผมพอร์ตนี้มี80ประมาณ80เหรียญได้ถ้าได้ลงทุนไป ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วจะไปเจอกันที่1 บาทแน่นอน ผมมาให้กำลังใจด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับเดี๋ยวก็พบกันใหม่นะครับ